ดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขนมโตเกียวครับอร่อย
ขนมโตเกียวครับขายถูก10 บาท
กรอบ หวานมันอร่อยครับ
กรอบมันครับ น่าอร่อย ครับผม
โอ้
ถ่ายยูทูบแป๊บนึง ครับ ด้านนี้จะเป็นไก่ย่างสมุนไพรครับ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับ โอ้โหน่ากินครับขายตัวเท่าไหร่พี่
ตัวละ100ครับผม
โอ้ขายถูกจังเลยมีกำไรไหมเนี่ย ขาย YouTube พี่
หนึ่งก็100เดียว
ครับตัวหนึ่งครับโอ้โห หุยห้วนเลยครับร้อนๆเลยอันนี้ย่างครับสดๆครับอย่าลืมนะครับตลาดสระสี่เหลี่ยม วันพฤหัสครับ บ่ายถึง1 ทุ่มครับ โอ้น่ากินมากมาแล้วลูกค้ามาแล้วครับ
สวัสดีครับ 100เดียวครับผม
ของก็ดีจริงครับลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ100 เดียว ขอบพระคุณมากครับ